สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะ เป็นเมนูดัดแปลงให้การทานคีโตของเราไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยค่ะ เตรียมเครื่องปรุงและส่วนผสม เหมือนการทำต้มยำทะเลทั่วไปเลยนะคะน้าแจงได้ดูคลิปของกูรูคีโตต่างประเทศ เขาแนะนำ Harvest Premium Red Palm Oil ตัวนี้ค่ะ บอกว่าเป็น keto friendly เหมาะกับชาวคีโตมากๆ วันนี้น้าแจงจะใช้น้ำมันตัวนี้ในการผัดนะคะ ส่วนคลิปของกูรูคีโตท่านนั้น จะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดกุ้งแล้ว เอาส่วนหัวและเปลือกออกค่ะ ผ่าหลังแล้วเอาเส้นสีดำตรงกลางออกด้วยนะคะถ้ามี ปลาหมึกก็เช่นกันค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วลอกหนังออก หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใครจะเพิ่มเติมซีฟู้ดชนิดอื่นๆก็ได้เลยค่ะ หั่นเครื่องต้มยำ เช่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด และพริกสด มากน้อยตามชอบเลยนะคะ นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของอาหารไทยค่ะ คือปริมาณเครื่องปรุงไม่ตายตัว ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่าน เขาเรียกว่ารสมือค่ะ เครื่องต้มยำนี้ ใครจะทุบหรือบุบก่อนก็ได้ อาจจะดูว่าชิ้นใหญ่ไปสักหน่อย ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เราต้องการแค่กลิ่นเท่านั้น เวลาจัดเสิร์ฟสามารถนำออกได้ หรือเวลารับประทานกันไว้ที่ขอบจานได้ค่ะ ในส่วนของข้าว ใช้บุกเส้น ล้าง สะเด็ดน้ำ แล้วนำไปตัดหรือสับซะก่อน ถ้าต้องการความรวดเร็ว ใส่ลงในเครื่องสับและผสมอาหารสัก ห้าหรือสิบ วินาที หรือใครจะใช้เป็นบุกเมล็ดข้าวก็ได้ค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่ Harvest Premium Red Palm Oil ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน อี เบต้าแคโรทีน และโคเอนไซม์ คิว เท็น ลงไปสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ดูตามความเหมาะสมของปริมาณวัตถุดิบที่เราจะทำนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้ว ใส่พริกลงไปผัดก่อน น้ำมันนี้สีแดงสด เพราะเป็นสีธรรมชาติจากปาล์มแดง ซึ่งเป็นคนละสายพันธุ์กับน้ำมันปาล์มที่มีวางขายทั่วไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้กับข่า ผัดไปมาสักครู่จนส่งกลิ่นหอม แล้วค่อยใส่ใบมะกรูดลงไปผัดตามนะคะ ใบมะกรูดจะได้ไม่คล้ำจนเกินไปค่ะ จากนั้นเปลี่ยนเป็นไฟแรง ใส่ซีฟู้ดต่างๆลงไป ทั้งกุ้ง ทั้งปลาหมึกนะคะ แล้วปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา น้ำปลา และผงปรุงรสคีโต ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ Harvest Premium Red Palm Oil เนี่ย เหมาะสำหรับเมนูผัดค่ะ เพราะจะสามารถคงคุณค่าของวิตามินต่างๆเอาไว้ได้มากที่สุด หรือเป็นการทอดช่วงสั้นๆ เช่นทอดสเต็ก ถ้าเป็นเมนูประเภท Deep Fry ความร้อนต้องไม่สูงเกินไปนะคะ เมื่อซีฟู้ดของเราสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาออกมาพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีเวลาจัดการกับข้าวบุกของเราได้อย่างเต็มที่ ไม่ทำให้ซีฟู้ดของเรา overcook ค่ะ จากนั้นใส่ข้าวบุกของเราลงไปผัด จะปรุงรสเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ในเส้นบุก ถ้าเราสะเด็ดน้ำไม่ดี ก็อาจจะมีน้ำส่วนเกินใช่ไหมคะ เราก็จัดการแหวกตรงกลางให้เป็นวงกลมไว้ค่ะ แล้วปล่อยให้น้ำระเหยออกไป ถ้าเป็นกระทะแบบนอนสติ๊ก ก็ปล่อยไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะแห้งนะคะ แต่ถ้าเป็นกระทะธรรมดา เกรงว่าจะติดก้นกระทะใช่ไหมคะ ก็คอยคนคอยแหวกเป็นระยะ จนกว่าจะแห้งสนิทค่ะ อ๋อ น้ำมันตัวนี้ทานสดด้วยการราดลงบนสลัดหรืออาหารต่างๆเป็นแฟตบอมได้ เขามีครบทั้งไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวค่ะ เมื่อน้ำส่วนเกินแห้งไปจนเป็นที่พอใจแล้ว นำซีฟู้ดของเรากลับลงมาผัดรวมกับข้าวอีกรอบนึงค่ะ ชิมรส แล้วปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันดับสุดท้ายใส่น้ำมะนาวลงไป ปิดไฟก่อนแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใครกลัวคราบจากมะนาว จะเปลี่ยนเป็นน้ำส้มแอปเปิลก็ตามแต่จะพิจารณานะคะ เวลาจัดเสิร์ฟ เครื่องต้มยำต่างๆเอาออกค่ะ หรือเวลารับประทาน กันไว้ขอบจานนะคะ โรยหน้าด้วยผักชีใบเลื่อยหั่นฝอย เคียงกับผักชีและมะนาวซีก เผื่อจะต้องการความเปรี้ยวเพิ่มนะคะ Harvest Premium Red Palm Oil ผลิตโดยผ่านอุณหภูมิต่ำ ต่างจากน้ำมันปาล์มผ่านกรรมวิธีทั่วไป ไม่มีคอเลสเตอรอล เหมาะที่ชาวคีโตจะมีติดครัวไว้ มีขายใน Shopee ค่ะ ยังมีรสกระเทียม รสพริก แล้วก็รสงาให้เลือกนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมทุกวิวเลยค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้าแจงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของน้าแจงได้ก่อนใครค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ